สุภาพบุรุษสุดหล่อท่านนี้ชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรขออนุญาตให้แนะนำตัวกับสมาชิกสักนิดหนึ่ง
ครับชื่อธนาวันเหล่าเมตตาจิตนะครับ เป็นรองประธานบริษัท ATA Products จำกัด แล้วเป็น บริษัท partner นะครับ ที่ทำงานร่วมกันกับทางนิเคโอและนิกฟู้ดในระบบ RichHappy System ครับครับ
ตัวนี้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของบริษัทด้วยนะครับ ATA เนาะ
ครับ ครับ ก็จะมีสมายทรี
สมัยทรี
ซึ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลปรับปรุงดิน
ครับ
แล้วก็ช่วยบำรุงพืชให้แข็งแรง แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้เรื่องของโครงสร้างของพืชเนี่ยมันมีความต้านทานต่อโรค ทั้งระบบราก ระบบลำต้นแล้วก็ดอกใบ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการ
โอเค
ทำให้พืชเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้น ช่วยเสริมประสิทธิภาพปุ๋ย เช่นคนที่เคยใช้ปุ๋ยแล้วเปลือง
ครับ
มาใช้นวัตกรรมการเกษตรกับทาง RichHappy System ของเราเนี่ย
ครับ
ท่านจะรู้สึกได้เลยว่าท่านสามารถลดค่าใช้จ่าย
ยก ข้างหลังยกให้ดูนิดนึง
เรื่องปุ๋ยนั้นลงได้
ยกป้ายให้ดูนิดนึง
อย่างน้อยๆ 60% นะครับ
พี่ยกอีกนิดนึง
ยกป้ายสูงๆได้เลยนะครับโชว์ได้เลยครับ
ยกป้ายสูงๆนิดนึง โชว์ได้เลยนะครับเผื่อ
เราเรียกว่าสมายทรีนะครับก็คือต้นไม้ยิ้มนั่นเอง ใช้แล้วเนี่ยต้นไม้ยิ้มดีเกษตรกรยิ้มได้แน่นอนครับนะ
ยิ้มได้นะครับ
ส่วนถัดมาก็คือเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มที่ใช้ปรับปรุงดินเช่นเดียวกัน อันนี้จะเป็นทิศเป้ซูเปอร์ฮีโร่ซองสีเงิน ใช้ร่วมกันกับสมายทรี
สมัยทรีนะครับ
จะเป็นการช่วยทำให้ระบบรากของพืชเนี่ยแข็งแรงเติบโตได้เร็ว
ครับ
ใครที่ทำเพาะชำปลูกพืชตอนกิ่งนะครับ อะไรก็ตามที เอาตัวสีเงินเนี่ยของเราไปใช้ไปแช่ ไปชุบไปจุ่มเนี่ย จะรู้สึกได้เลยครับว่าพืชนั้นแตกรากได้เร็ว รากติดได้เร็ว แม้กระทั่งเกษตรกรหว่านกล้านะ เอาไปแช่เลยครับ เวลาได้ต้นข้าวเปลือกเอาไปแช่ แล้วเสร็จแล้วเอาไปหว่านกล้ากล้าจะติดเร็ว แล้วก็งอกได้เร็ว
แข็งแรงแข็งแรงมากขึ้น
แข็งแรง และที่สำคัญตอนที่เขาเอากล้าไปใช้ในการปักดำ
ครับ
ตอนที่เขาถอนกล้ามา เขาจะรู้สึกได้อย่างหนึ่งก็คือถอนง่ายง่าย
โอ้
ดินร่วนซุยมากใช่ครับครับ
ดีมากเลยครับ เดี๋ยวเชิญอนุญาตด้านนี้นะครับนี่คือผลผลิต
ถูกต้อง
ของทางการเกษตรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของสมัยทีแล้วก็ทิเป้ด้วยนะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย
ใช่ครับมีทิเป้อะมิโนพลัสซึ่งก็จะเป็นตัวนี้เนี่ยฮะ ที่เราใช้อยู่ควบคู่กันกับสีทอง ซึ่งเป็นทางใบ อันนี้คือฉีดพ่นทางใบ เมื่อกี้นี่พูดถึงทางดิน
ครับ ทางดินก็มีทางใบ
อันนี้ฉีดพ่นทางใบ
สุดยอดมากเลย
นะครับแล้วพอจะฉีดออกมาปั๊บผลิตผลต่างๆ ก็จะมีความสมบูรณ์ รสชาติดี สีสันดี มีน้ำหนัก แล้วก็อีกอย่างก็คือ เวลาที่เราเก็บเกี่ยวเนี่ย
ครับ
เราจะเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตมากขึ้น
มากขึ้น
และนานขึ้นด้วย
โอเคครับนะครับ
นะครับ แล้วยิ่งตอนนี้เกษตรสุขของเราเนาะก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมจากทางท่านดรเนินเข้ามาร่วมช่วยด้วยให้กับพี่น้องชาวสวนยาง
สุดยอด
นั่นก็คือสารจับยาง IR นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถสัมผัสกับประสบการณ์ความสุขในการทำเกษตรผ่านระบบ RichHappy System ในเกษตรสุขของเรา
สมชื่อ
ครับกับ ATA Products ได้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
สมชื่อเกษตร โอเค วันนี้ขอบคุณรองจูนมากๆเลยนะครับที่ให้ความรู้นะครับ เขามีสโลแกน
เขามีเชียร์เขามีเชียร์
ชื่ออะไรเอ่ยสโลแกนดังๆ
ทำดีมีรวย